ทุกข์ของคนเราไม่เคยเท่ากัน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ วิธีที่แต่ละคนรับรู้ทุกข์ของตัวเอง มักไม่เท่ากันเช่นเดียวกัน บางคนทุกข์เล็กน้อย แต่ใจรับไม่ไหว บางคนเจอเรื่องหนักหนา แต่กลับประคองใจอยู่ได้ วันนี้อาตมาขอชวนทุกท่าน ค่อยๆฟัง ค่อยๆพิจารณา ทุกข์ไม่เท่ากัน เพราะต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน ถ้าเรามองชีวิตคนอย่างไม่หลอกตัวเอง เราจะเห็นว่า คนเราเกิดมาไม่เท่ากันจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงพื้นฐานครอบครัว สุขภาพกาย สุขภาพใจ ประสบการณ์ในอดีต วิธีคิด วิธีมองโลก บางคนเกิดมา มีพ่อแม่ที่รับฟัง บางคนเติบโตมากับคำตำหนิ บางคนล้มแล้วมีคนพยุง บางคนล้มแล้วไม่มีใครเห็น ดังนั้น ถ้าเราบอกว่าทำไมเรื่องแค่นี้ถึงทุกข์ขนาดนั้น เรากำลังลืมอะไรบางอย่างไป เรากำลังลืมว่า ต้นทุนชีวิตของเขาไม่เหมือนของเรา ประสบการณ์ ทุกข์เดียวกัน แต่ใจรับไม่เท่ากัน มีตัวอย่างหนึ่งที่อาจารย์ดนัยมักเล่า เป็นเรื่องง่ายๆ แต่สะเทือนใจ นักศึกษาสองคนสอบตกวิชาเดียวกัน คนแรกกลับบ้านไปเงียบๆ อ่านหนังสือใหม่ คนที่สองร้องไห้ โทษตัวเอง รู้สึกว่าฉันไม่มีค่า เหตุการณ์เดียวกัน แต่ทุกข์ไม่เท่ากัน เพราะอะไร เพราะคนหนึ่งมองว่า นี่คือบทเรียน แต่อีกคนมองว่า นี่คือตัวตนของฉันที่ล้มเหลว ทุกข์จึงไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ความหมายที่ใจเราให้กับมัน แง่ธรรม ทุกข์เกิดที่ใจ ไม่ได้เกิดที่โลก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โลกให้ทุกข์ไม่ได้ ถ้าใจไม่ไปรับมัน คำนี้ฟังเผินๆเหมือนง่าย แต่ถ้าเข้าใจจริงจะเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะอะไร เพราะเรามักเข้าใจผิดว่า คนอื่นทำให้เราทุกข์ สถานการณ์ทำให้เราทุกข์ ชีวิตไม่ยุติธรรม แต่ในทางธรรม ทุกข์เกิดจากการยึดและการตีความของใจ ยึดว่าต้องเป็นอย่างนี้ เขาต้องไม่ทำแบบนั้น ชีวิตฉันควรดีกว่านี้ เมื่อไม่เป็นไปตามนั้น ใจจึงดิ้น ใจจึงแน่น และนั่นแหละ คือทุกข์ เหตุการณ์ร่วมสมัย เปรียบเทียบคือเชื้อไฟของทุกข์ ในยุคโซเชียล ทุกข์ของคนรุ่นใหม่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง คือ ทุกข์จากการเปรียบเทียบ เห็นคนอื่นสำเร็จ เห็นคนอื่นมีความสุข เห็นชีวิตที่ดูดีกว่า แล้วใจเราค่อยๆถามว่า ทำไมไม่ใช่ฉัน อาตมาอยากให้สังเกต ทุกข์แบบนี้ไม่ได้เกิดจากการขาด แต่เกิดจากการเอาชีวิตเราไปวัดกับชีวิตคนอื่น ซึ่งเป็นการวัดที่ไม่เคยยุติธรรมกับตัวเองเลย แง่ธรรมที่ท่านสรุปไว้ เข้าใจทุกข์คนอื่นด้วยเมตตา เมื่อเราเข้าใจว่า ทุกข์ของคนเราไม่เท่ากัน สิ่งหนึ่งที่จะงอกขึ้นมาเอง คือ เมตตา เราไม่ด่วนตัดสิน เราไม่พูดว่า เรื่องแค่นี้เอง เพราะเรารู้แล้วว่าสำหรับเขามันอาจไม่ใช่แค่นั้น และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเริ่มมีเมตตากับตัวเอง ไม่ด่าว่าตัวเองว่าอ่อนแอ แต่เข้าใจว่า ใจเรากำลังรับไหวแค่นี้ สรุปธรรมะปิดท้าย ทุกข์ของคนเราไม่เท่ากัน ไม่ใช่เพราะใครเก่งกว่าใคร แต่เพราะใจแต่ละดวงมีประวัติไม่เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจจุดนี้ เราจะไม่ดูถูกทุกข์ของใคร และจะไม่ซ้ำเติมใจตัวเอง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้เราเข้าใจทุกข์อย่างถูกทาง แล้วทุกข์ก็จะค่อยๆคลายตัวลงเอง
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ทุกข์ของคนเราไม่เท่ากัน คำถามถัดมาที่สำคัญมากคือ และเมื่อทุกข์เกิดขึ้นกับเรา เราจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่จมหายไปในนั้น ทุกข์มีสองชั้น ชั้นแรกคือทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น ความผิดหวัง ความสูญเสีย ความไม่สมหวัง ความแก่ เจ็บ ตาย ชั้นที่สองคือทุกข์ที่ใจเราสร้างซ้ำขึ้นมาเอง จากการคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน ฉันทนไม่ได้ ชีวิตฉันแย่กว่าคนอื่น ธรรมะไม่ได้สอนให้เรากำจัดทุกข์ชั้นแรก แต่สอนให้เราไม่เติมทุกข์ชั้นที่สองเข้าไป เทคนิคสำคัญคือแยกความรู้สึกออกจากตัวเรา เวลาทุกข์เกิดขึ้น ให้ลองเปลี่ยนประโยคในใจจาก ฉันทุกข์ เป็น ใจนี้กำลังมีความทุกข์ แค่เปลี่ยนคำพูดในใจ ระยะห่างก็เกิดขึ้นแล้ว ทุกข์ยังอยู่ แต่เราไม่จม นี่คือการฝึกสติแบบง่าย ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ ไม่ต้องสงบก่อน แค่รู้ทันว่า ตอนนี้ใจเป็นอย่างไร ตัวอย่างชีวิตจริง คือความเสียใจที่ไม่ต้องรีบหาย หลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำให้หายทุกข์เร็วๆ แต่ความจริงคือ บางความทุกข์ไม่จำเป็นต้องหายเร็ว แค่ไม่ถูกซ้ำเติมก็เพียงพอแล้ว เช่น การสูญเสียคนรัก ถ้าใจยังร้องไห้ก็ให้มันร้อง แต่ไม่ต้องด่าว่าใจตัวเองว่าอ่อนแอ ไม่ต้องเปรียบว่า คนอื่นเขาเข้มแข็งกว่าเรา นี่แหละ คือการอยู่กับทุกข์โดยไม่ถูกกลืน เมื่อเราฝึกอยู่กับทุกข์ได้ สิ่งที่จะค่อยๆเกิดขึ้น ไม่ใช่ความเก่ง แต่คือความอ่อนโยนต่อชีวิต เราจะเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ถึงจะมีคุณค่า เราไม่ต้องชนะทุกเรื่องถึงจะเป็นคนที่ดีพอ หลักคิดสำคัญ คือชีวิตไม่ยุติธรรม แต่ใจเราฝึกให้ยุติธรรมได้ โลกนี้ไม่ยุติธรรมจริง บางคนพยายามมากแต่ได้ผลน้อย บางคนได้มากโดยแทบไม่ต้องพยายาม ธรรมะมิได้เถียงเรื่องนี้ แต่บอกเราว่า ถึงโลกจะไม่ยุติธรรม เรายังฝึกใจไม่ให้ซ้ำเติมตัวเองได้ ไม่เปรียบเทียบ ไม่ดูถูกตัวเอง ไม่เร่งรัดชีวิตเกินไป การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าจำอะไรไม่ได้ทั้งหมด ขอให้จำไว้แค่ 3 ประโยคนี้ 1. ทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าฉันล้มเหลว 2. ความรู้สึกไม่ใช่ตัวฉัน มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับ 3. ฉันไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่นี้ใจก็จะค่อยๆคคลาย สรุปธรรมะปิดท้ายอย่างสงบ ทุกข์ของคนเราไม่เท่ากัน และไม่จำเป็นต้องเท่ากัน หน้าที่ของเราไม่ใช่ตัดสินทุกข์ แต่คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ เมื่อใจไม่หนีทุกข์ แต่ก็ไม่จมทุกข์ ปัญญาจะค่อยๆทำงาน แล้ววันหนึ่งเราจะพบว่า ทุกข์ยังมีอยู่ แต่เราไม่ถูกมันครอบงำอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านค่อยๆฟัง ค่อยๆวางใจ และเมตตาต่อตัวเองในทุกจังหวะของชีวิต
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ